ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานตัวยาวนะคะ ปีกแคบนะคะลำ8 มิลนะคะ ลูกค้าสั่งขาใส่ท่อสเตนเลสแล้วก็ ท่อนะคะ เดี๋ยววิจะมา test ยิงนะคะ ลูกดอกแล้วก็ลูกกลมด้วยเลยนะคะ ตัวนี้นะ กดนะคะ แล้วก็ดันเข้าไป แบบนี้นะคะ ทีนี้ วิจะมัดลูกดอกนะคะ คือของวิอ่ะวิจะทำแบบง่ายๆเลยนะ ของวิไม่ยุ่งยากอะไรมากนะคะ ใครมีวิธีการผูกยังไง เอาแต่สะดวกของลูกค้านะคะ วิก็สะดวกแบบนี้เนาะ ได้เห็นไหมคะ ได้เป็นแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป ดึงค่ะ ดึงเนาะ อันนี้ รอบเดียว ทีนี้วิก็อยากได้ความแน่นอีกใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากได้ความแน่น แล้วก็ม้วนอีกรอบหนึ่ง อยากได้ความแน่นหนา นะคะม้วนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ดึง ค่ะประมาณนี้เลยนะ เอาที่สะดวกนะคะ อยู่ที่ลูกค้ามัดนะ สะดวกใครสะดวกคนนั้นนะคะ ทีนี้ ขึ้นยาง เราก็ค้ำก่อนนะคะ ดึงยางเส้นหลักก่อนนะ อันนี้จะเป็นเส้นหลัก เส้นที่ติดตัวส่งลูกจะเป็นเส้นหลักนะคะ ดึงยางเส้นหลักนะคะ ดึงยางเส้นหลักดึงเข้าหาตัวเรา อันนี้คือเส้นเดียว ถ้าเส้นเดียวก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราดึงเส้นเสริมนะคะ ดึงเส้นเสริมมาจะมาเกี่ยวเอาตัวส่งลูกนี่นะคะ เราก็ดึง เส้นเสริมมา เกี่ยว ชิดเจลส่งลูก โอเค สองเส้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นงานปีกแคบนะ ทีนี้ ลูกดอกนะคะ เราใส่ปลายลำนะคะ ลูกดอกจะอยู่ในลำนะคะ จะอยู่ในลำนะ อยู่ในลำเหล็กนี้นะคะ เราใส่ลงไปนะคะ ให้เขาไหลลงไปข้างล่างนะ สาย PE นะคะ จะอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ เราก็ใส่ลูกลงไป ให้เขาไหลลงไปข้างล่าง จะอยู่ประมาณนี้นะ ลูกดอกเขาจะลงมานะคะ อยู่ในลำนะคะ เขาจะมาอยู่ที่ตัวส่งลูกนะ ตัวส่งลูกก็จะมีแม่เหล็กอยู่นะคะ ทีนี้ safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวานะคะ ลองไกล ปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ เดี๋ยว วิจะ ลองดึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาต วางก่อน ดึงนะคะ ลูกมันไปไกล ไปดึงลูกหน่อย ลูกไปเกี่ยวกิ่งไม้นู่นทะลุไปนู่นแล้ว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดึงมาก่อนนะ เดี๋ยวขอดึงก่อน เดี๋ยวนะ ขอสาวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าลักษณะเวลาลูกเขาออกไปลูกเขาจะเป็นยังไงนะ นี่นะคะเห็นไหมค่ะเมื่อกี้เรายิงลูกดอกกันไปแล้วนะเดี๋ยววิจะมายิงลูกกลมนะคะลูก8 มิลนะคะให้ดูอีกทีหนึ่งด้วยนะ เวลาเราใช้ลูกดอกนะคะเราใส่ที่ปลายลำเนาะปลายลำกล้องนี้นะคะแต่เวลาเราใส่ลูกกลมนะคะลูก8 มิลนะเราใส่กลางกล้องนี้นะคะ ทำรูโหลดลูกไว้ให้แล้วนะใส่กลางกล้องนะคะ ลูกกลมนะ ขึ้นยางก่อนนะคะ ดึงยางเข้าหาตัวเรา จัดยางนิดนึงนะคะ ลูกกลมนะคะลูก8 มิลนะคะวิจะใช้ยางเส้นเดียวนะ เวลายางนะคะถ้าเราตั้งยางแรงกว่าลูกนะคะ ลูกกลมนะคะเขาอาจจะปลิวได้นะคะลูกกลมไม่เหมือนลูกดอกนะ ใส่ลงไปให้ลูกเขาลงมาที่ตัวส่งลูกนะคะ safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลปลด safe นะคะมือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะได้แล้วนะคะ